สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดเราก็จะพาไปดูตลาดข้าวโพด สี่จุดสอง หมื่นล้านระส่ำรัฐเปิดนำข้าวล้านตันภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแลกกับสหรัฐลดภาษีนั่นเองครับสำหรับตลาดข้าวโพดในประเทศนั้น สี่จุดสอง หมื่นล้านสะเทือนหลังบอร์ดนบขพไฟเขียวเปิดช่องพิเศษให้เอกชนนำเข้าภายใต้กรอบ ดับเบิลยู ที โอ ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เล็งแลกนำข้าวข้าวโพดสหรัฐหวังทรัมป์ลดภาษีตอบโต้ไทยเป้าหมาย หนึ่ง ล้านตันพ่วงในมาตรการ สาม หนึ่ง ก็คือสภาเกษตรกรก็ได้ออกมาหึ่มฟ้องศาลหากเกษตรกรขายข้าวโพดได้ต่ำกว่า เจ็ดบาท ห้า สตางค์นั่นเองครับเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือนบขพครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการนำข้าวสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า และได้กำหนดปริมาณและอัตราภาษีการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายใต้กรอบ ดับเบิลยู ที โอ รวมถึงเรื่องการกำหนดราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศเพื่อที่จะดูแลเกษตรกรรับซื้อข้าวโพดสดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดบาท ห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ นายเติมศักดิ์บุญชื่นกรรมการนบขพเผยกับนักข่าวว่าที่ประชุมได้มีการพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการนำเข้าสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า โดยมีมติอนุคณะกรรมการเข้าภายใต้กรอบองค์การการค้าโลกจากโควต้าเดิมที่ให้องค์การคลังสินค้าหรืออคสเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวอัตราภาษีร้อยละยี่สิบปริมาณไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตันเปลี่ยนเป็นอคสและผู้นำเข้าทั่วไปสามารถนำเข้าได้ในอัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปริมาณ หนึ่ง ล้านตันโดยให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการซึ่งต้องให้ความเห็นชอบทุกครั้งก่อนที่จะนำเข้านั่นเองครับทั้งนี้การกำหนดให้นำข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และวัตถุดิบทดแทน จี เอ็ม โอ ภายใต้กรอบ ดับเบิลยู ที โอ ในโควต้าและข้าวสาลีสำหรับผลิตอาหารสัตว์จะต้องรับซื้อข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ในประเทศในสัดส่วนที่ สาม ส่วนต่อการนำข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายใต้กรอบ ดับเบิลยู ที โอ ในโควต้าข้าวสาลีสำหรับการผลิตอาหารสัตว์ หนึ่ง ส่วนโดยต้องนำหลักฐานการรับซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มาแสดงประกอบกับการขออนุญาตนั่นเองครับ นับเป็นปีแรกที่การนำข้าวข้าวโพดจากสหรัฐถูกดึงเข้ามาในสัดส่วนของข้าวสาลี ซึ่งในที่ประชุมเกษตรกรกับสมาคมผู้พืชไร่ผู้ค้าพืชไร่ก็ได้คัดค้านแต่ก็ไม่สามารถต้านได้เพราะประธานตัดสินใจใช้คะแนนเสียงโดยมีเพียงสองเสียงที่ค้านอย่างไรก็ดีได้ท้วงติงว่าการนำข้าวข้าวโพดปนเปื้อน จี เอ็ม โอ อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในประเทศ เมื่อคัดค้านไม่ได้จึงแจ้งในที่ประชุมว่าหากจะนำข้าวข้าวโพดจากประเทศใดก็ตามต้องไม่มี จี เอ็ม โอ อย่างไรก็ตามที่ประชุมได้รับปากว่าจะซื้อข้าวโพดสดทุกเมล็ดและหากราคาในประเทศตกต่ำทางเกษตรกรและสมาคมผู้ค้ามีแผนที่จะฟ้องศาลปกครองกลางเพื่อขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราวโดยจะใช้โมเดลจากคดีปาล์มน้ำมันในจังหวัดตรังที่ศาลเคยรับพิจารณาและได้ผลมาแล้วนั่นเองครับ นี่ก็คือเป็นอันว่าก็ไม่สามารถคัดค้านกันได้จากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือตกลงก็จะนำข้าวโพดเข้ามาในประเทศนั่นเองครับ แต่ก็จะยืนยันได้ไหมว่าราคาของประเทศในภายในประเทศนั้นจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมของข้าวโพดเกษตรกรไทยนั่นเองครับผม คืบหน้าจะเป็นเช่นไรค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับผม